สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ ก็จะเป็นสูตรแบบโบราณนะคะ แล้วก็เป็นสูตรเข้มข้น ทำไม่ยากสามารถทำทานเองได้ค่ะ เราจะทำขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ มะขามเปียก 50 กรัม แช่น้ำ 150 กรัมค่ะ เราจะแบ่งน้ำออกมาแช่ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ น้ำที่เหลือเดี๋ยวเราจะนำมาคั้นอีกทีค่ะ แช่จนมะขามนิ่มแล้วก็นำมาขยำนะคะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ขยำเลย นี่น้ำที่เหลือ 100 กรัมนะคะ ก็ มาขยำอีกรอบหนึ่ง เราก็ได้น้ำมะขามไปทำน้ำจิ้มลูกชิ้นแล้วนะคะ คั่วพริกนะคะ นี่เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่ ถ้าหากว่าอยากให้เผ็ดๆนะคะ ก็ใช้ เป็นพริกแห้งเม็ดเล็กนะคะ ทำให้น้ำจิ้มดูน่าทานนะคะ ใส่พริกเยอะ แต่จะใส่เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่ มันจะไม่เผ็ดมาก ทีนี้เราก็คั่วพริกให้หอม แล้วก็ให้เกรียมนิดๆ พริกคั่วหอมแล้วก็ให้มันเกรียมแล้วนะคะ ก็พอ พริกแห้งคั่วเสร็จแล้วก็พักให้หายร้อนแล้วก็นำมาตำค่ะ แล้วก็นำพริกแดงมาตำค่ะ เราก็ตำแค่พอหยาบๆนะคะ ถ้าหากว่าไม่ชอบทานเผ็ดมาก เราจะนำพริกสดไปใส่ตะแกรงล้างน้ำนะคะ เพื่อให้ความเผ็ดมันลดลง แต่ถ้าหากว่าชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องล้างค่ะ หั่นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่ต้องใช้เป็นมะเขือเทศเนื้อนะคะ หั่นกระเทียมดอง ตัดตูดทิ้งแล้วก็เอาไส้กลางออกนะคะ ที่แข็งๆ แล้วก็นำไปปั่นนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเคี่ยวนานให้มันเปื่อย อันนี้เรานำมาปั่นนะคะ เราก็จะเติมน้ำกระเทียมดองลงไปช่วยปั่นด้วย ปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็นำไปต้มเลย ที่ปั่นไว้ก็เอาลงหม้อเลยค่ะ น้ำมะขามเปียก พริกแห้งที่ตำไว้ พริกสดแดงที่ตำหยาบค่ะ น้ำส้มสายชู น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลทราย เกลือนะคะ 1ช้อนแต่ว่าไม่พูนนะคะ 1ช้อนแบนๆ แล้วก็จุดไฟเลย น้ำจิ้มเดือดแล้วนะคะ เราจะเคี่ยวต่อให้มันข้นแล้วก็เหนียวขึ้นอีกนะคะ หรือถ้าหากว่าใครจะไม่เคี่ยวต่อก็สามารถใส่แป้งมันลงไปได้ค่ะ ไม่ต้องปิดฝานะคะ ปล่อยให้ไอระเหยไปมันจะได้งวดลง อันนี้เราต้มต่อมา 25 นาทีแล้วนะคะ ก็ข้นเหนียวตามต้องการแล้ว อยากจะให้ข้นกว่านี้ก็ ต้มต่อได้ค่ะ จะใส่ผักชีลงไปเลยนะคะ ถ้าหากว่าจะเก็บไว้ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เก็บใส่ขวดที่ฆ่าเชื้อโรคดีแล้วนะคะ ก็จะเก็บไว้ได้นาน ใส่ผักชีลงไปเลย ให้มันสวยๆ หอมๆ พอใส่ผักชีลงไปกลิ่นจะหอมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เราจะมาใส่ตอนที่จะทานก็ได้นะคะ เราจะใส่มะเขือเทศเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าจะให้มันเข้มข้นกว่านี้ หรือถ้าหากว่าจะให้เข้มข้นน้อยกว่านี้ก็ใส่น้อยลงหน่อยก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไป และสามารถพูดคุยสอบถามกับเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ